นี่คนละคู่นี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดตาอ้วนอ่ะชอบขี่จักรยานแล้วก็มาตากแดดของค่อยตลอดเลย
ไป เดี๋ยวเราจะมาผสมปูน ผสมปูนเสร็จแล้วจะมาเทตีนเสา
ผสมเสร็จแล้ว
มาทุกท่าน เดี๋ยวให้ทีมงานตักใส่คุมา เสาตรงนั้นก่อน
สามหนุ่ม
โอ้ สองคุเต็มหลุมเลยเนาะ โอ้ หาระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้ ใส่อีกแล้ว โอ้ ขยับ ขยับ เกียงเอาเมื่อหมดเลยเนาะ ที่ปาดปูนยังเหลืออยู่ไหม หรือเอาเมื่อหมดแล้ว
อะไรอะตา
เห็นแวบๆ อยู่แถวนี้นะ เนี่ยปาดปูน มันแวบๆ อยู่แถวนี้นะ เห็นอยู่ ตรงนี้หรือเปล่า แอบอยู่ตรงนี้ ค่อยๆ เท อย่าเทแห้งเลย เออ เสาเคลื่อน อันนี้ก็ใส่อีกนี่ เทลงไปเลย เอาเสียมมาลูก ให้มันอยู่ตรงกลางๆ หน่อย เดี๋ยวงัดก่อน งัดก่อน ห้องครัว อ่ะ มา เท อีก เอา เอาใส่อีกหน่อย ปูนแบบนี้นะ โอ้ ปูนเขากินเหลือได้เนาะ เหลือได้เนาะ เหลือดีกว่าขาด ตรง จับตัวนั้นดึกมาพี่ผมดู เออ ดูมาพี่ เออ ขึ้นมาจังหน่อย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว คอยแบบนี้ ลองดู เอาดู เออ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ววะ พอ เดี๋ยวน้ำขังต้องพูนๆ เข้าไว้ตรงนี้ ใส่หมวกก่อน รู้สึกว่าแดด อันนี้ก็จะเป็นเสาสองเสานี้นะพี่น้องเอ้ย อันนี้แล้วแล้ว ปลูกไปแล้ว รับรอง แข็ง ห้องครัว พอดี พอดีเฮ็ดกับข้าวเนาะ ตอนนี้เนาะ ลุงสาดเนาะ เอาง่ายหลายเนาะ แค่ครัว ตรงกลางหลุมเลย เดี๋ยวๆ จับใบไว้เนาะ มันสลับเม็ดเนาะ เท่าๆ กันหน่อย ลุงสาดลองเอียงมาเอียงดู โอ้ เป๊ะอยู่เนาะ ยับออกไปพุ่นจังหน่อย เออ พุ่น เออ
ตัวเดียว
เอาเลย เอาอีก โอ้ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มเห็นเค้าโครงแล้ว เริ่มได้แล้วนี่ เริ่มแจ๋วแล้ว มีครัว ครัวใหญ่กว่าห้องน้ำนะพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเนี่ย 170 กว่าๆ ส่วนอันนี้เนี่ย 240 คูณ 2 เมตรนะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พอสมควร พออยู่บ่เนาะปูนบ่เนี่ย อย่าบอกนะว่าปูนไม่พอ
พอดีเลย
พอดีเลยบ่ โอ้ แจ๋วซะนะ นึกว่าเกิน อ๋อ ใส่ลงนี้ก่อนดับแรก เดี๋ยวไม่พอ ได้อยู่บ่ จะสองคู่นะ
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้อยู่ สาม คุณก็ท่านได้เต็ม ลุ้นกันว่าจะพอ เออ ถึกเฮือน โอ้ ย่านคุถึกเฮือน หมดแล้วบ่ ตัดหินใส่อีกหน่อยบ่ ให้มันล้นๆ นี่
เออ ระบายใส่เด้อ
ไป เอาให้มันล้นๆ พูนๆ สักหน่อยนี่ เดี๋ยวน้ำมันขังตรงนี้ดิ ถ้ามันไม่ล้นนะ
นี่ก็สวัสดีค่ะ